เช้ามาหน้ามันฟูมาก คือคนรอบข้างที่เคยทักนิวอะว่านิวหน้ามันคล้ำมาก
อ๋อ
มันหมองมาก มันเหมือนแบบตัวเองได้เกิดใหม่อะ ก่อนหน้านี้ปัญหาผิวอะไม่เคยมีเลย เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองพอสมควรนะคะ แต่หลังจากเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยต้องขอย้อนไปนิดนึง เรามี คลอดน้องคนที่สอง
อืม
ปัญหาที่เกิดก็หลักๆเลยก็เกิดจากฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆเลยอะค่ะ มันก็เลยทำให้ผิวเราเริ่มมีในเรื่องของขาดความชุ่มชื้น ผิวเริ่มแห้งมาก่อนเป็นอันดับแรกเลย
อืม
ฝ้ามันเริ่มมาแล้วอะค่ะ เพราะผิวเราแห้งมากๆเลย
อืม
เริ่มขยายจากจุดเล็กๆ
อืม
กลายเป็นวงกว้างๆจนเต็มหน้าไปหมดเลยค่ะทีเนี้ย จมูกนะคะ แล้วก็แก้ม แล้วก็บริเวณรอบปากและคาง รวมถึงหน้าผากด้วย เรามีโอกาสได้เจอกับ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งชื่อว่า Y แปด ปกติแล้วเนี่ยผิวหน้ามันไม่เคยได้รับการดูแลมานานมากแล้วทาครีมไม่เข้าหน้า คือสามีเลยข้างๆเนี่ยปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยคอมเมนต์เรื่องนี้เท่าไหร่
อ่าอ่า
แต่พอก่อนหน้านี้ที่เราเป็นจนแบบเหมือน อย่างที่บอกค่ะมันทั่วหน้าซะจนแบบมันน่าเกลียดอ่ะ
อ่าค่ะ
เขาก็จะแบบนิวไม่ไหวแล้วนะ แต่พอตอนนี้พอมันพอมันเผยผิวใหม่ได้อีกครั้งนึงอ่ะ มันทำให้นิวมีความมั่นใจ
อ่า
เวลาที่แต่งหน้าตัวเองแล้วผิวมันมันขึ้นอ่ะ เหมือนผิวแล้วมันโดนไฟแล้วมันพุ่งอ่ะ
อืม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 
อันนี้ประทับใจมาก ตัว Y แปด เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆ สำหรับคนที่มีปัญหาอย่างนิวหรือนะ บอกได้เลยฟังดีๆเลยค่ะ กำลังจะมีปัญหาที่นิวเล่าเหมือนข้างต้นมา ไม่จำเป็นนะคะว่าต้องเป็นผิวที่หลังคลอด
อืม
พอผู้หญิงเราเนี่ยสามารถดูแลได้ในทุกๆวัย ยิ่งถ้าคุณรู้สึกว่าคุณได้ดูแลเร็วขึ้นมากเท่าไหร่ ผิวคุณจะยิ่งมีความฉ่ำแล้วก็โกมากขึ้น แล้วก็สุขภาพดีอมชมพูได้มากกว่านี้อีก